มีใครเคยเห็นบ้างไหมครับรุ่นนี้นะครับ Wave 125 R นะครับ รุ่นหน้ากากแหลมนะครับตัวนี้ ไม่ธรรมดานะครับไม่อนาล็อกนะครับรุ่นนี้นะครับดิสเบรกนะครับจะติดมาจากโรงงานนะครับนี่ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับนี่นะครับ ดิสเบรกจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้ น้อยมากนะครับที่จะเห็นนะครับ แต่คันนี้นะครับเพิ่งมาอัพเป็นล้อแม็กนะครับเดิมทีนะครับเป็นล้อดุมนะครับล้อซี่ธรรมดานะครับแต่ดิสเบรกนะครับก็ติดมาจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ ไม่ค่อยได้เห็นกันนะฮะ เวฟ125นะครับมีดิสเบรคหลังมาด้วยนะครับรุ่นหนึ่งนะครับ